Hi everyone, welcome to my English classroom with Teacher Oi. Today we are going to learn about ordinal numbers. สวัสดีค่ะคุณครูอ้อยนะคะ วันนี้คุณครูอ้อยจะมาพร้อมกับตัวเลข แต่ไม่ได้มาสอนคณิตศาสตร์นะคะ มาสอนภาษาอังกฤษนั่นแหละค่ะ แต่ว่าตัวเลขที่คุณครูอ้อยนำมาให้เป็นตัวเลขพิเศษพิเศษ ซึ่งนักเรียนก็เห็นกันอยู่ทุกๆวันตอนนักเรียนเรียนหนังสือ เห็นอยู่บนกระดานสุดอะไรเอ่ย อ๋อจำได้แล้วใช่ไหมคะ วันที่นั่นเองใช่ไหมคะ วันที่1ที่2ที่3ซึ่งบางคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจเอเลข1ทำไมมี ST เลข2ทำไมมี ND เลข3ทำไมมี RD วันนี้เรามาเรียนรู้กันและเรามาเข้าใจกันนะคะว่าตัวเลขเหล่านั้นเขาเรียกว่าอย่างไร และมีการใช้อย่างไร ก่อนที่เราจะมาเรียนกันนะคะ เรามารู้จักก่อนว่าตัวเลขในภาษาอังกฤษมีกี่ชนิดกันนะคะ เอาเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ ชนิดที่1นะคะเขาเรียกว่า cardinal numbers คืออะไร ก็คือตัวเลขที่ใช้บอกจำนวนนับ เช่น one two three four five six seven eight nine ten <laughs> 10 นิ้ว I have 10 fingers ฉันมี 10 นิ้วครบถ้วนนับจำนวนนับนะคะ ต่อไปมาดูประเภทที่ 2 ordinal numbers คืออะไรก็คือตัวเลขที่ใช้บอกลำดับที่ตำแหน่งของสิ่งนั้น เช่น the first the second อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะ มีเลขหนึ่งด้วยและมีตัวอักษรด้วย เลขสองและมีตัวอักษรด้วย วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่อง ordinal numbers ก็คือการเรียนเรื่องตัวเลขที่บอกลำดับที่อ๋อแต่อ๋อข้อที่ 3 เดี๋ยวจะไม่ทราบนะคะ nominal numbers ก็คือเลขเอกลักษณ์นะคะ เช่นเบอร์โทรศัพท์ รหัสไปรษณีย์ เบอร์ประจำตัวนักเรียน หรือเบอร์หลังเสื้อกีฬา อันนี้เดี๋ยวนักเรียนก็คงได้เรียนรู้ในระดับโตต่อไป วันนี้เรามาเรียน ordinal numbers กัน ว่าออกเสียงอย่างไร และก็มีหลักการใช้อย่างไร ซึ่งวันนี้เราจะเรียน 1 ถึง 100 ก่อนนะคะ ไปพร้อมยังคะ ไป let's go มาศึกษาตั้งแต่เลข 1 ถึง 10 กันก่อนนะคะนักเรียนนักเรียนมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็คือฝั่ง cardinal ก็คือเลขจำนวนนับนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็คือ ordinal number ก็คือเลขเรียงลำดับที่เห็นไหมคะ ก็จะเห็นว่าไม่แตกต่างกันมากเลยนะคะ แต่อะไรคะ แต่มีสามคำเนี่ย one two three สามคำเนี่ย พอมาเป็นลำดับที่ดันแปลงร่างเสียงั้นนะดูสิคะ อันนี้นักเรียนต้องจำนะคะ ส่วนตัวเลขบางตัวก็ยังมีแอบให้เราได้อะไรคะ ได้จดได้จำอยู่เหมือนกันนะคะอ้าวเราพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มเลยนะคะ one one ก็คือจำนวนหนึ่ง พอมาเป็นลำดับที่ก็คือ the first คุณครูจะออกเสียงนักเรียนสองครั้งนะคะ นักเรียนออกเสียงครั้งที่สามนะคะ first first นี่ค่ะ และนี่ก็คือตัวเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็มีตัวอักษร st กำกับ นั่นหมายถึงสัญลักษณ์ของลำดับที่หนึ่งต่อไปนะคะ two สองพอมาเป็นลำดับที่ก็คือ the second ออกเสียงค่ะ second second ก็คือเลขสองสองตัวสุดท้ายเหมือนกับข้างบนก็คือคะ nd เอามาไว้ตรงนี้ อ่ะครูขีดเลขหนึ่งให้ก่อน ที่หนึ่งก็ st ต่อไปนะคะสามค่ะ three พอมาเป็นลำดับที่สามก็แปลงร่างเหมือนเดิม the third the third เลขสามสัญลักษณ์ปกติแล้วใส่อะไรคะสองตัวสุดท้าย rd เห็นไหมคะ ส่วนเลขตัวอื่นนักเรียนจะเห็นว่ามีแต่ th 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 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามาออกเสียง th กันก่อน นักเรียนเตรียมตัวนะคะ th นักเรียนจะออกเสียงดังนี้นักเรียนเอาลิ้นนะคะเฉพาะปลายลิ้นนะคะ มาวางไว้ที่ฟันบนและฟันล่างแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปล่อยลมออกมา แล้วก็ค่อยๆชักลิ้นเข้าไป เตรียมตัวนะคะ ดูก่อนค่ะ the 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 ทุกคนลองทำค่ะ เอาลิ้นออกมา อันนี้น้อยนะคะ ปลายลิ้นเนี่ยมันเบลอแบบนี้ไม่ได้เอานะคะคลี่ค่ะหนึ่งสองสามเราทำห้าครั้งเลยนะคะ the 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 โอเคนะคะน้ำลายมาเลยไหมครูถึงบอกให้นำทิชชู่มาโอเคเรียนต่อค่ะ มาเลขสี่ก็คือ four four พอมาเป็นเลขที่ลำดับที่สี่นักเรียนก็จะเห็นว่าเหมือนเดิมเพียงแต่เติม th เข้าไปนะคะ ออกเสียงค่ะ fourth fourth เอาค่ะ fourth เห็นไหมคะ th เลขสี่แล้วก็มีอะไรคะ th เห็นไหมคะ ต่อไปห้า Five จำนวน 5 อ้าว ทีนี้หายไปไหนล่ะคะ เพราะว่าเขาให้เราได้จดได้จำไงคะ ดูนะคะ 5 ก็คือ the เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน five ก็เป็น F I F เป็น fifth นะคะ แล้วก็เติม T H ออกเสียง fifth fifth 5 ลำดับที่ 5 th ต่อไปลำดับที่ 6 ปกติค่ะ six ในจำนวน 6 six พอมาเป็นลำดับที่ 6 the sixth ออกเสียงค่ะ sixth sixth ยากหน่อยนะคะ 6 แล้วก็ th ต่อไป seven seven 7 นะคะ มาเป็นลำดับที่ 7 the seventh the seventh th เห็นไหมคะ ออกเสียงด้วย eight จำนวน 8 เอาว่างไปอีกแล้ว แปลว่าเขาต้องให้เราจำอีกแล้วนะคะ ก็คือ the eight ก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ E I G H T แต่เมื่อมี T อยู่แล้วนะคะ มี T อยู่แล้วก็ไม่ต้องเติม T เติม H เลย ออกเสียงว่า eighth eighth ออกค่ะ th 8 th ต่อไปจำนวนนับ nine 9 พอมาเป็นลำดับที่ 9อ้าวให้เราจำอีกแล้วนะคะนักเรียน ก็เป็น the ninth N I N ให้จำคือให้ตัด e ทิ้งค่ะ ให้ตัด e ทิ้งเอาไปตัดตรงนี้ไม่ได้ เราต้องตัดที่ลำดับที่นะคะ ให้ตัด e ทิ้งแล้วเติม th ก็เป็น the ninth the ninth ลำดับที่ 9 9 th เห็นไหมคะ ต่อไปจำนวน 10 คือ ten พอเป็นลำดับที่ 10 โอเค ปกติ the tenth tenth ออกเสียงค่ะ tenth 10 th เป็นไงคะ เดี๋ยวเราไปต่อกัน 11 จนถึง 20 นะคะต่อ 11 ค่ะ 11 v v v ลำดับที่ 11 eleventh eleventh 11 th ต่อไป 12 12 12 ลำดับที่ 12 มีอะไรเปลี่ยนแปลงคะ แอบให้เราคิดอีกแล้ว T W E L อะไรหายไปคะ V E ให้เปลี่ยนเป็น F แล้วเติม T H ออกเสียงว่า twelfth twelfth ต่อไป 12 th 13 13 13 13 ลำดับที่ 13 13th 13th th ค่ะ 13 th 14 14 ลำดับที่ 14 14th 14th 15 15 ลำดับที่ 15 15th 15th th ค่ะ 15 th 16 16 ลำดับที่ 16 16th 16th 16 th ค่ะ 17 17 นักเรียนต้องออกเสียงนะคะ นักเรียนต้องฝึกนะคะ ลำดับที่ 11 seventeenth seventeenth 18 18 ลำดับที่ 18 eighteenth eighteenth 18 th 19 ค่ะ 19 ลำดับที่ 19 nineteenth nineteenth แล้ว 20 20 พอมาเป็นลำดับที่ 20 นักเรียนเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมคะ T W E N T Y อะไรหายไปคะ Y หายไปค่ะ อันนี้ต้องจำแล้วนะคะอ่ะ เปลี่ยนเป็นอะไรคะ เปลี่ยนเป็นนี่อะไรเอ่ย เปลี่ยนเป็น I แล้วก็ E 8 แล้วก็เติม th แล้วก็ออกเสียงเป็น 8 ด้วยนะคะ 20th 20th เอาออกเสียงค่ะ 20 th เดี๋ยวไปต่อกันหลักสิบนะคะ แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆ จนถึง100อีกนิดเดียวนะคะ แล้วเราก็จะได้ทดสอบกัน เรามาทวน 20 กันก่อนนะคะ แล้วค่อยไปต่อ เอาละค่ะ 20 ว่าไงคะ 20 พอเป็นลำดับที่ 20 20th อย่าลืม 8 ด้วยนะคะ แล้วก็ th 20th แล้วก็ 20 th ต่อไป 21 ก็เป็น 21 แต่ถ้าเป็นลำดับที่เราใช้ one ตัวหลังเป็นตัวเปลี่ยนนะคะ ก็เป็น 21st ใช้ 21 st ใช้ตัวหลังตัวนี้นะคะ เลข1 22 22 พอเป็นลำดับที่ 20 อะไรคะ second 22nd ใช้ 22 ลงท้ายด้วย n nd เห็นไหมคะ nd 20 3 23 เป็นลำดับที่ก็ 23rd 23rd ใช้ 23 แล้วใช้อะไรคะ RD 24 24 ลำดับที่ 24th 24 กลับมาใช้ th เหมือนเดิมแล้วนะคะ 25 25 ลำดับที่ 25th 25 th ต่อไปถ้าเป็น 26 ต่อไปเรื่อยๆ เหมือนเดิมค่ะ ถ้า 26 ก็เป็น 26 ใช่ไหมคะ ก็เป็น 26 27 27th ที่มี th แล้วก็เปลี่ยนตัวเลข แล้วก็ใส่ th ใช่ไหมคะ ต่อไปมาดู 30 40 50 60 70 80 90 นะคะ ก็เหมือนเดิม 30 พอเป็นลำดับที่ 30th 40 40th 50 50th 60 60th 70 70th 80 80th 90 90th เห็นไหมคะ เราก็ลง 8 ie ie ถ้านักเรียนจะกระจายตัวเลข อย่างเช่นเราจะบอก 31 นักเรียนก็ใช้เหมือนเดิม เอ็ดก็คือ 1 ใช้เป็น 31st 32 ก็เป็น 32nd 33 33rd เห็นไหมคะ 40 ก็เช่นเดียวกันค่ะเหมือนกัน หลังจากนั้นก็เป็นตัว th ที่เราเคยเรียนมาตอนแรกแล้วนะคะ ต่อท้ายด้วยตัวนั้น เป็นไงคะ เดี๋ยวเราไปฝึกฝนต่อแล้วก็ทำแบบฝึกหัดกัน เราจะมีแบบฝึกหัดกันต่อท้ายนะคะ มาหาทำ exercise แบบฝึกหัดทบทวนกันนะคะ เอ๊ะ แต่ก่อนคุณครูขอเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เราค้างกันอยู่ที่ 90 ใช่ไหมคะ ขอเป็น 100 ก่อนนะคะ อ้าว 100 100 ลูก 100 ภาษาเรียงนับจำนวนนับว่าไงคะ 100 100 ถ้าเป็นลำดับที่ก็ใช้นะคะ the 100 เหมือนเดิมค่ะ เติม th แล้วออกเสียง 100 แค่นี้นะคะ อ่ะโอเค เราก็จบกันตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดเลย โอเค แบบฝึกหัดของเรานะคะ นี่ขบวนสัตว์เรียงลำดับมาเลย เจ้ากระต่ายมาก่อนแล้วมานกปลาหนู สุนัขแมวแล้วก็เต่านะคะ เรามารู้จักชื่อกันก่อนนะคะ อ่ะ rabbit Bird, fish, mouse, duck, cat, turtle เรียงลำดับมาเลยนะคะ มีคำถามว่า which animal is ตรงนี้คุณครูจะเขียนคำถามถึงลำดับที่นักเรียนจะต้องตอบว่าครูถามลำดับที่เท่าไหร่ นักเรียนก็ตอบเจ้าสัตว์ตัวนั้นเลยนะคะ Which animal is the คุณดูนะคะ ดูนะคะ the นี่คือลำดับที่เท่าไหร่ the first ตอบเลย เจ้าสัตว์ตัวนั้นที่อยู่ในลำดับที่อะไรไปให้ได้ก่อนนะคะ ลำดับที่หนึ่งก็คือ rabbit โอเคนะคะ ต่อไปถ้าคุณครูจะเปลี่ยน Which animal is the second second สัตว์ตัวไหนอยู่ในลำดับที่สองใช่ไหมฮะ second แปลว่าลำดับที่สองก็คือ bird ต่อไปในที่นักเรียนตอบได้เลยนะคะ Which animal is the third the third เจ้านั้นก็คือลำดับที่สามคือ fish. Which animal is the เอาใส่ the ไว้ในกาเปลี่ยนตัวนี้ the fourth เจ้านั่นก็คือ mouse. Which animal is the อะไรฮะเนี่ย The fifth, the fifth คืออะไรเอ่ย dog ค่ะ ต่อไป Which animal is the สัตว์ตัวไหนเอ่ยที่เป็นลำดับที่ลบให้สะอาดก่อน ลำดับที่ six. Which animal is the sixth? ลำดับที่ 6 คือ cat และสุดท้ายนะคะ Which animal is the seventh? ที่ 7 ก็คือ turtle โอเคนะคะ เดี๋ยวอันนี้เข้าใจได้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนตอบเองนะคะ 6 ข้อคุณครูจะไม่บอกไม่อะไรเลยนะคะ และจะไม่เรียงลำดับแบบนี้ด้วยนะ นักเรียนต้องดูเองนะคะ ไปทำกันค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เจ้าสัตว์ทั้งหลายของคุณครูอ้อยเขาวิ่งสลับตำแหน่งกันแล้วนะคะ ทีนี้แหละตำแหน่งใหม่แล้วไม่ใช่เหมือนเดิมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องคอยอ่านและดูให้ดีๆนะคะว่าลำดับของสัตว์แต่ละตัวที่คุณครูถามคือตัวไหน โอเค เริ่มเลยนะคะ Which animal is the ข้อที่หนึ่งนะคะ the อะไรเอ่ย ดูตำแหน่งที่คุณครูให้มานะคะ ว่าคุณครูจะถามอะไร ตำแหน่งแรก Which animal is the อ่านเองแล้วตอบเลย ข้อ 1 ตำแหน่งไหนนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 คุณครูจะเปลี่ยนตำแหน่งแล้วนะคะ Which animal is the ข้อที่ 2 ค่ะ ตำแหน่งนี้คือสัตว์ตัวไหน ถ้านักเรียนรู้และเข้าใจนั่นก็จะตอบได้ว่าตำแหน่งนี้คือลำดับที่เท่าไหร่ ข้อที่ 3 เลยนะคะ Which animal is the อ่านให้ออกแปลให้ได้ แล้วจึงจะรู้ว่าตำแหน่งนี้คือสัตว์ตัวไหน เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 กูจะเปลี่ยนตำแหน่ง Which animal is the ตำแหน่งนี้คือสัตว์ตัวไหนคะ อยู่ในลำดับนี้ ฮะ ง่ายเนอะบางคนทำได้ สบายสบาย ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ Which animal is the ลำดับไหนเอ่ย นี่ อ่านออกแปลได้ตอบได้ค่ะ ต่อไปข้อที่ 6โหบางคนถูกหมดเลย ใครถูกหมดเอ่ย ใครมั่นใจ ข้อที่ 6 นะคะ Which animal is the ตำแหน่งนี้อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย 6 ข้อแล้วถูกแล้วใช่ไหมคะ ข้อสุดท้าย Which animal is the ตำแหน่งนี้ลำดับที่เท่านี้คือตัวอะไร ข้อสุดท้ายและข้อ 7 ตอบแล้วใช่ไหมคะอ้าวเรามาเฉลยกันนะคะ ดูซิว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่นะคะข้อที่ 1 เลย ข้อที่ 1คำถามบอก Which animal is the fourth ลำดับที่ 4 เจ้านั้น one นี่ลำดับที่ 4 ก็คือใคร rabbit ก็คือกระต่ายใช่ไหมคะ ก็คือเจ้ากระต่ายนั่นเอง ข้อที่ 2คำถามข้อที่ 2ผู้ถามตำแหน่งที่ Six six ที่หกใช่ไหมคะ ที่หกลำดับที่หกลำดับที่หกก็คือนี่ คืออะไรฮะ turtle T U R T L E ก็คือเต่านั่นเองใครถูกแล้วคะเก่งมากต่อไปลำดับที่ไอ้โทษข้อที่สามข้อที่สามคุณครูถามว่า which animal is the อะไรคะตำแหน่งนี้ the third third ลำดับที่สามนั่นเองเห็นไหม R D R D อยู่ตรงนี้เลยดังนั้นก็คือมันก็คือเจ้า mouse เจ้าหนูนี่เอง ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่สี่ข้อที่สี่คุณครูถาม which animal is the นี่เลยตำแหน่งนี้เลย seventh seventh ที่เจ็ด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 นี่ไงคะนกนะคะ bird นก ต่อไปข้อที่ห้าข้อที่ห้าคุณครูถามถึงตำแหน่งนี้ อะไรเอ่ย Which animal is the second ก็คือตำแหน่งที่สองเห็นไหมคะ ND ND ก็คือเจ้า cat แมว เป็นไงคะ ถูกกันหมดเลยนะคะ ต่อไปข้อที่หกข้อที่หก Which animal is the อะไร first ลงท้ายด้วย st ฉลาดเลยเห็นไหม นี่ st นี่เห็นไหมคะ ตำแหน่งที่หนึ่งนั่นเองก็คือเข้าเจ้าอะไรฮะปลา fish ปลา แล้วก็สุดท้ายก็คือตำแหน่งที่ห้านะคะ ว่าไงตำแหน่งที่ห้า fifth fifth ตำแหน่งที่ห้าก็คืออะไรเอ่ยโอ้นี่อยู่ในลำดับที่ห้าก็คือเจ้า dog เจ้าสุนัขหน้าหมุนนี่เองเป็นไงคะ ถูกหมดกันเลยใช่ไหมไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบว่าทบทวนอีกครั้งหนึ่งด้านล่างนะคะ วันนี้คุณครูก็บ๊ายบายค่ะ